สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของปู่วาปีเด้อนะครับ ปู่ให้มาแล้วเด้อนะครับสำหรับแนวทางของปู่ให้มาบ่หลายโตเลขแม่นๆคือเก่านะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็ทักทายเข้ามาขอเลขปู่วาปีนะครับตามมาแล้วได้มาแล้วนะครับก็ลองไปติดตามเลยว่าปู่ให้ตัวใดเน้นตัวใดไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามแนวทางปู่วาปีเนาะนะครับ
ค่ะ
ปู่ให้มาแล้วเด้อนะครับสำหรับปู่วาปีนะครับเรียกปู่เราบ่หลายนะครับก็ถือว่าเขาดีอยู่เนาะอืม
ค่ะ
รู้สึกว่าวันที่หนึ่งหลายเจ้า อาจจะลืมหลวงปู่หรือยังไงปู่หาพ่อนะไม่ตุ้ย
บ่มีมีแต่ว่ายี่สิบเก้าวันที่หนึ่ง
สงสัยอาจจะลืมหลวงปู่เนาะเพราะว่ามันหลายเด้อมันมือกับเลขใหญ่มันทบกันไหมไม่ตุ้ย
จักแหล้ว คือบ่
ทั้งรัฐบาลไทย
บ่แม่นเราบ่ได้ถ่าย
เพิ่นอาจจะให้ดอกตัวเขาอาจจะลืมลงเพราะว่ามันมีไทยนำไหมเขาอยากไทยแน่อยากลาวแน่มันเลยอาจจะลงมาเบิดทุกองค์เนาะทุกคนเนาะ เอาขออภัยปู่เด้อนะครับเอามื้อนี้ปู่ให้มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางของปู่วาปีเนาะอืม
ค่ะ
เพิ่นให้มาบ่หลายดอกอืมปู่แล้วก็แม่นกันได้ปู่วาปี รู้สึกว่าล่าสุดนี้เราก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ สำหรับปู่วาปีเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้ทั้งช่องก็ ติดตามไปแล้วเด้อนะครับได้มาแล้วนะเลขปู่เราบ่หลายตัว ให้มาหน่อยตัวอยู่ อืมปู่เราก็ว่ากะสิมีนายเฮ็ดกันล่ะปู่ว่ากฐินว่าซั่นว่า
ค่ะ เพิ่นก็จะเฮ็ดกฐินกันบ่
เออไก่มึงไก่เวทเกินมีโชคมีชัยกันจังซี่
ค่ะ
บอกบุญว่าซั่นเพิ่นว่า
ช่วงนี้ต่อไปก็เป็นหน้ากฐินเนาะ
เออครูบาอาจารย์หลายท่านแล้วก็ เริ่ม เข้าสู่กฐินเนาะแล้วออกพรรษาปั๊บก็
ค่ะ
สิเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุญกฐินเด้อนะครับ
ค่ะ
อืม มันทำให้องค์เพิ่นก็เก่งทั้งเลขทั้งนี้เพิ่นก็ให้มา เพื่อพี่น้องได้ร่วมบุญร่วม ทำบุญนำกันนะครับ ปู่วาปีให้ทั้งช่องมา ก็เริ่มหลายงวดแล้วเนาะ
ค่ะ
อืมก็ถือว่าแม่นเติบไปเด้ สำหรับปู่วาปีเนาะ เอ่อ เอฟ ซี ก็ รอคอยหลายท่านหลายคนอยู่คอมเมนต์มา ถามว่าปู่วาปีได้ไปเนาะ
ค่ะ
อืม ทางเฮาก็ โทรเอาแล้วมื้อนี้อืมโทรได้นำปู่มาแล้ว
เหลือผู้ใดบ่ทันได้ เหลืออาจารย์อิฐ
อืมอาจารย์นิดอาจารย์คนหวังน้ำนะครับ
อาจารย์บ่ออกนาม เหลือ
พี่วุฒิเนาะก็หลายคนอยู่ดอกอืม หลายท่านหลายอาจารย์เนี่ยอยากแบ่งปันนะครับ
ค่ะ
เฮาก็พยายามก็สิได้สู้คนนี่ดอก
ค่ะ
แต่ว่าให้คิวคนได้บ่นะ เพราะว่ามันก็เทิงหาเลขไทยเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
เทิงหาเลขไทยเทิงหาเลขสัมภาษณ์ลาวนำ
ค่ะ
อืม
ถ้า ถ้ามันจ่อเลขรัฐบาลไทย เราก็ เราต้องเอาไว้แต่เนิ่นเนิ่นมันจั่งบ่ยุ่ง ถ้าไปเอามื้อเดียวกันหลายหลาย
เอานะครับ
ต้อง ไล่ไปเรื่อยเรื่อย
อืม อืม ก็ตามนี้เนาะพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ใดก็ได้ อ่านะครับผู้รอคอยปู่วาปีก็ได้มาแล้วเด้อนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะลองให้แม่ตุ้ยอ่านให้ฟังครับว่ามีหยังมาเนี่ยนะครับเอาแม่ตุ้ย
ค่ะ ของปู่วาปีมีเด่นเด่นหกบนล่าง จับคู่หกศูนย์หกสี่หกเก้าสี่แปดสี่เก้าเก้าแปดค่ะมีแค่นี้บ่หลายตัวเด้อ
อืม ให้เด่นมาหกเนาะตัวเดียวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม ให้เด่นหกตัวเดียวเด้อนะครับสำหรับปู่วาปี
ค่ะ
อืม
ทั้งหมดก็มีหกคู่ค่ะ
อ่าเลขเพิ่นว่าหลายตัวเนาะ
ค่ะ
หกคู่ก็มีแต่เลขงามพี่น้องเอ้ยหก
ค่ะ
หกศูนย์หกสี่หกเก้านะครับ
ค่ะ
เออแล้วก็
สี่แปด
สี่แปด
สี่เก้า เก้าแปด
สี่เก้าเก้าแปดเนาะ
ค่ะ
อืม ปูให้มาแล้วเด้อนะครับ อืมเตรียมประกาศดินสอจดไว้เนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
จดไว้ได้ก็แคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับแนวทางของปู่วาปี
ค่ะ
อืม ก่อนอื่นก่อนใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับให้กำลังใจ
ค่ะ
คือเก่าละสองช่องทางนะครับ คือช่องหมารวยช่วยได้นะหมารวยปันโชค
แม่ แม่ตุ้ยรวยรางวัลเด้อค่ะ
ตัวเลยละวันเนาะอืม
ค่ะ
เบอร์โทรหมารวยเด้อนะครับศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดเด้อนะครับ
ค่ะ เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดเดี๋ยวเขาเฮ็ด ไอ ดี LINE ให้แล้ว เดี๋ยวจะลงคอมเมนต์ให้เด้อค่ะ
อืม ครับช่วงนี้เพิ่นบ่มีไลน์เด้อแม่ตุ้ยนะครับ
ค่ะ สมัครแล้วเฮ็ดแล้ว
อืมหนุ่มๆก็เลยบ่ได้โทรหา
<laughs>
<laughs> เออ
สมัครแล้วมื้อนี้เดี๋ยวสิลงใต้คอมเมนต์ให้เด้อค่ะ
เนาะ สำหรับแนวทางปูเนาะ
ค่ะ
อืม โชว์ตัวเลขต้นไม่ตุ้ยเฮา เอานะครับ โชว์ตัวเลขให้ชมเด้อนะครับตามนี้นะครับ ปูให้มาเด่นเด้อนะครับเด่นนะครับบนรางแล้วเนาะเป็นบนรางเลยนะ ตามเล่านะครับเด่นหกนะครับจับไปหกศูนย์หกสี่หกเก้าสี่แปดสี่เก้าเก้าแปดเด้อนะครับตามนี้เนาะเลขหกคู่เรียกว่าหลายตัวเนาะเลขปู่วาปี
ค่ะ
ขอให้โชคให้หมานเด้อนะครับสำหรับปู่วาปีปู่ให้มาอ่านว่าเออ ใกล้กฐินแล้วท่านบอกบุญเอฟ
ค่ะ
ซี ไว้เนาะ เดี๋ยวจังใดเพิ่นก็จะสิบอกบุญมาหั่นว่า เอฟ ซี โชคหมานนำบ่ได้มีโชคนำก็ต้องคอยรวมบุญกับปู่เด้อนะครับ ตัวเลขปู่เราก็บ่หลายตัวนะครับ ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ได้มักน้ำปูนะก็ลองเล่นน้ำน้ำเนี่ย
ค่ะ
เลขบ่หลายตัวน่าเล่นนะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ เลขหกคู่ค่ะบ่หลายค่ะ
ครับ ผู้ใดมีฝันเกี่ยวผู้ใดมี เลขเด่นของก็มาใส่กับปู่ได้เนาะ
ค่ะ
อืม ทางช่องเฮาก็สรรหาแต่ตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆ หลายท่านหลายอาจารย์เด้อนะครับ วันนี้ก็ได้มาแล้วเนาะสำหรับปู่วาปีเนาะ
ค่ะ
ครับ บรรยากาศค่ำๆจังหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้
ค่ะ ยามค่ำเด้อค่ะ
เออมื้อนี้หมารวยบ่มีแฮง เป็นป่วยจังหน่อยอยู่ เลยบ่ได้ถ่ายตอนเว้นนอนพักผ่อนเอากำลังกัน
อือ ค่ะ
อันนี้ก็ยังวินหัวอยู่เด้อครับอืม เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปให้เนาะ เอฟ ซี ว่าเอาหมารวยบ่ลงคลิปหลาย
ก็ลงอยู่เดะ
อืม ลงหน่อยนะอืม
ก็ได้ ว่ามันได้ห้าหก
แต่คนก็ถามว่าอาจารย์ ยีดที่ซ้ายขออาจารย์ยีดเนี่ยขออาจารย์คนออกน้ำเนี่ยขอเพิ่มขอคนนี้เนาะ
อ่า เดี๋ยวตามให้เด้อค่ะ อาจารย์อิฐบ่ทันได้ กับคนบ่ออกนามก็บ่ทันได้
ครับก็เนื่องจากว่า มาสบายเนาะ
ค่ะก็สิทยอยให้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็นั่นค่ะเดี๋ยวก็ได้มื้ออื่นนี่แหละ เอฟ ซี ก็มักเลขวิ่งเนาะ
อืมวิ่งซื้อง่ายเด้อ
เลขวิ่งกับรูดวิ่งรูด
อ้าวเลข เลขวิ่งแม่นมันก็ซื้อง่ายบางบางที่เขาเจ้าก็ฝันของเขาเจ้าก็มี เขาเจ้าคำนวณเปลี่ยนอยู่ก็ มีตัวเดียวคือกันนะมาจับใส่จังซี่แหม
เขาเจ้ามักวิ่งแล้วก็รูด
อืม
มัก
นะครับ สังเกตเบื้องหลายท่านหลายอาจารย์เท่ากันเลขวิ่งแม่นนี่เนาะ
ค่ะ
นะครับก็หลายท่านอยู่ให้เลขวิ่งแม่นเนาะ อืมก็ลองเบิ่งไว้จดไว้นะ
ค่ะ
อาจารย์นั้นอาจารย์นี่ก็จดไว้นะครับอืมของอาจารย์อีแล้วก็สิเด่นเรียงเลขหลัก หลักร้อยนะหลักร้อยหลักสิหลักหน่วย
หลักหน่วย
ลางสิเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็จะพอเข้าใจแล้วมั้งอืม นะครับเดี๋ยวอื่นตามให้เด้อนะครับทั้งมีเกทั้งมีเขียวน้อยล่ะนะครับ
อาจารย์อิฐอาจารย์
อืม
บ่ออกนามค่ะหลายๆท่านหลายๆอาจารย์ก็สิตามให้คือเก่าล่ะค่ะ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับ
ค่ะ
เอานะครับคุยกันจะน้อยพอได้เวลานะครับ แปดนาทีขึ้นไปเนาะสำหรับการเฮ็ดคลิปเนาะ
ค่ะ
อืม ให้น้อยนาทีหลายมันกัดซอยโฆษณาบ่ได้นะครับ ทางช่องก็อยู่ได้ย้อน เอฟ ซี นี่แหละเป็นผู้เบิ่งเป็นผู้กดไลค์กดแชร์ให้นะ
ค่ะ
ทางช่องก็ มีรายได้ก็สามารถสิหาตัวเด็ดตัวดีมาให้ตลอดได้เนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
เออพี่น้องบ่ข้ามให้บ่กดนั่นให้ก็
เอฟ ซี บ่กดไลก์กดแชร์แม่ตุ้ยก็บ่
มีรายได้นะ
ก็บ่มีรายได้
อืม
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ได้กดไลก์กดแชร์ให้แม่ตุ้ยกัน
อ่ะตัวอีกทีหนึ่งแล้วนะครับสำหรับตัวเลขปูว่าปีนะ
ค่ะ
ให้มาเด่นหกตำเล่าด้วยนะครับให้มาหกสี่ หกศูนย์หกเก้านะครับสี่แปดสี่เก้าเก้าแปดนะครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางปูว่าปีเด้อนะครับให้โชคให้มานกันสุผู้สุคนเด้อนะครับสำหรับแนวทางปูให้มาว่าหลายโตนะครับอืมพี่น้อง
ค่ะหกคู่ค่ะ
พี่น้องมักตัวใดก็เรียกเอาเนาะ
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้ครับ เอาให้โชคให้มานสุผู้สุคนเด้อนะครับสำหรับแนวทางปูว่าปี อ่ามาเลยกะแม่ตุ้ยก็นำเสนอให้หลายท่านหลายอาจารย์อยู่
ค่ะ
เอามือติดตามต่อพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามมือต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี